ข้อต่อไปมาจาก October สี่สิบเจ็ด อีกเช่นเดียวกันนะคะ โจทย์บอกว่า เห็นไหมเอ่ย Oops โอเค Oops ผิดพลาดนะคะ เมื่อกี้พี่แบบว่าจัดแล้วมันเบี้ยวนิดนึง ก็แบบ อุ้ยอุ้ย oops อะไรเงี้ย โทษทีอะไรเงี้ย โจทย์บอกว่า on the way to หัวหิน คิดภาพไปหัวหินค่ะน้องๆ You see a man standing beside his car trying to fix the tire. You want to help him, you say. คิดภาพนะคะน้องๆ สมมติว่าน้องๆเนี่ยขับรถนะคะ น้องขับรถนี่ถนนนะคะ น้องต้องเห็นใจในฝีมือการวาดภาพวาดภาพของพี่นิดนึง พี่น้องก็ขับรถรถน้อง นี่เป็นรถนะคะ ไม่ใช่เมฆนะคะ รถนะคะ น้องคานะคะ น้องก็ขับตะดึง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  ไปหัวหินค่ะน้อง นี่คือหัวหินค่ะ น้องก็เจอรถนะคะ เห็นคน ยืน ซ่อมรถใหญ่เลย เปิดกระโปรงหน้า แง้มดู อู้ อะไรเสียเนี่ย ควันพุ่งใหญ่เลย เราก็เลยจอดค่ะน้อง มาถึงเสร็จปุ๊บเราก็จอด เอียด อยากจะช่วยค่ะน้องๆ จะพูดว่าอะไรคะน้อง Can you help me? จำนะคะว่าเรานะคะเป็นคนเห็น เราเป็นคนพูด เราต้องถามว่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหม ถูกไหม เป็นคนเสนอความช่วยเหลือนะคะ แล้วเขาจะจะค่อนข้างหลอกน้องนิดนึงว่าน้องเข้าใจโจทย์แค่ไหน Can you help me เนี่ยต้องเป็นคนนี้พูดค่ะ คนที่รถเสียใช่ไหมเอ้ย ขอให้ฉันเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่ เราต้องเป็นคนพูดเองนะคะ อันนี้ผิด Can I give you a hand? ให้ฉันช่วยคุณไหม อันนี้ก็เออโอเคนะ คือว่า offer ว่าฉันเนี่ยให้ฉันช่วยคุณไหม I give someone a hand ที่พี่บอกคือคือ help นั่นเอง แทนด้วยกันว่า can I help you นั่นเอง เราพูดโอเค can I help you อะไรเงี้ย ให้ฉันช่วยไหม เก็บไว้ก่อน ภาษาบอก may I look under the hood? ให้ฉันดูใต้ฝากระโปรงหน่อยได้ไหม อุ้ย ดูก่อนนะพี่งง เอาใหม่เอาใหม่ ก็บอกว่า เห็นผู้ชายยืนอยู่ข้างๆรถ อ๋อ fix the tire พี่แก่แล้วนะคะน้อง ต้องใช้ oops นะคะ อย่างนี้ oops แก่แล้ว tire แปลว่ายางล้อรถนะคะน้อง ซ่อมยางอยู่ค่ะน้อง ดูตรงนี้ค่ะ ดูตรงนี้ ยางแตกหรือยางรั่วหรืออะไรเงี้ย ซ่อมยางนะคะน้องๆ look under the hood hood เนี่ย ไม่ใช่แปลว่าไอ้เสื้อที่ใส่หมวก เสื้อที่แบบ มันจะอะไรนะ มียังไงดี มีเสื้อใช่ปะแล้วมันจะมีที่คลุมหัวเหมือนไทเทใส่อะไรเงี้ยพี่เวอะใส่ใส่หมวกนิดนึงเป็นเสื้อแจ็คเก็ตที่มีหมวก hood ขึ้นมา แต่ hood อันนี้แปลว่า ฝากระโปรงรถนะคะน้องๆอันนี้ยางเสียใช่ไหมซ่อมดูฝากระโปรงรถก็คงไม่ช่วยนะคะ ผิดค่ะน้องๆข้อสี่ Could you give me a hand? เราเป็นคนถามเขานะไอ้นี่ยางเสียนะ เราเดินไปจอดรถบอก เฮ้ยช่วยฉันหน่อยสิ ไอ้นี่ก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้นี่ไปขอความช่วยเหลือเขาอีก ผิดคนค่ะน้องๆ เขาให้เราเป็นคนเสนอนะคะ ไม่ใช่ให้เราขอเขา เพราะฉะนั้นข้อสองถูกที่สุด sorry นะคะ เรื่องเรื่อง tire เนี่ยเรื่องยางเสียพี่พี่มันงงนึกว่าเป็นรถเสียอย่างนี้แหละค่ะน้องๆคนแก่นะคะ จะแบบมึนงงนิดนึง